เดินมาจนครึ่งหมู่บ้านนะคะแม่แม่เพิ่งเจอคุณน้านะคะ นี่คำเหมินพริกเขียวใบแรกเลยนะคะ นี่ขอบคุณคุณน้าผู้ใจดีแล้วก็ต้องกราบขอบคุณคุณยายนะคะ นี่นะคะ ได้พริกเขียวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้วันที่สามนะคะแม่แม่ปีใหม่แล้ว แต่รู้สึกว่าเงียบเหงามากนะคะคำหมื่นเองก็ยังไม่ได้ทานกล้วยยังไม่ได้ทานข้าวเหนียวเลยนะคะ วันนี้เราผ่านมาสามหมู่บ้านแล้วนะคะแม่แม่ นี่คือหมู่บ้านที่สี่ใช่ไหมควานโต้ง หมู่บ้านที่สี่นะคะแม่แม่ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ มีแต่น้องหมาอยู่บ้านนะคะ ไปไหนหมดนะคะควานโต้งบอกว่าคุณยายไปไหนหมดเนาะ ทีมงานของเรากำลังอยู่ครบนะคะแม่แม่พี่ควานบุญชูร้องไผ่แล้วก็แฟนพี่ควานบุญชูนะคะ ก็อยู่กันครบทุกคนนะคะ ยังไม่มีใครได้ที่นั่งเลยนะคะ แต่เสียงน้องหมาคำเมิน วันนี้คำเมินจะได้กินข้าวเหนียวไหมนะ ดูนะคะแม่แม่ เหนื่อยแล้วนะคะพี่ควานบุญชูได้กี่บ้านแล้ววันนี้
ได้สี่บ้านแล้วครับ
โอ้สี่หมู่บ้านแล้วนะคะ เงียบเหงาอย่างนี้ทุกหมู่บ้านเลยนะคะแม่แม่เราไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันหมด
ฮะ
ได้คะแนนเท่าไหร่พี่ควานบุญชูวันนี้
ไม่ได้พอสลึงครับ
ไม่ได้สักคะแนนเลยนะคะพี่ควานบุญชู
ไม่ได้สักคะแนนเลย
ไม่ได้สักคะแนนจนทำให้พี่ควานบุญชูเหนื่อยมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ เดินมาจนครึ่งหมู่บ้านนะคะแม่แม่เพิ่งเจอคุณน้านะคะ นี่คำเหมินพริกเขียวใบแรกเลยนะคะ นี่ขอบคุณคุณน้าผู้ใจดีแล้วก็ต้องกราบขอบคุณคุณยายนะคะ นี่นะคะ ได้พริกเขียวแล้วนะคะ เราก็ได้ทานแอปเปิลลูกแรกนะคะแม่แม่ อืม เดินมาจนจอรอบหมู่บ้านแล้วนะคะแม่แม่เพิ่งเจอคุณยายแล้วก็คุณน้านะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเข้าไปไหนกันหมดนะคะแม่แม่ไม่ค่อยมีผู้คนอยู่บ้านนะคะ สงสัยปีใหม่เสร็จทุกคนก็ต่างคนต่างไปทำงานแยกย้ายกันไปทำงานนะคะ อืมนะคะ อืม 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 อืมนะคะคำเหมินบอกคุณนะมีอะไรให้คำเหมินกินบ้างนะ คำเหมินเดินมาตั้งสี่หมู่บ้านแล้ววันนี้ไม่หมานเลยนะคะโอ้แตงไทยมาแล้วหอมหอมหวานหวานข้าวเหนียวกับแตงไทยนะคะ โอ้ขอบคุณคุณน้าผู้ใจดีมากนะคะที่ได้เมตตาคำเหมินในวันนี้วันนี้ไม่ว่าคำเหมินแล้วก็ควานเองก็เหนื่อยนะคะแม่แม่วันนี้ แต่เราก็จะออกไปพักแล้วนะคะเพราะว่าเราเข้าหมู่บ้านประมาณสี่หมู่บ้านแล้วไม่หมานนะคะแม่แม่เราจะออกไปพักผ่อนนะคะ อืม อืม คำเหมินบอกว่าวันนี้เหนื่อยกว่าที่จะเจอผู้คนมาเมตตานะคะเพราะว่าหมู่บ้านที่เราเข้านะคะไม่มีใครอยู่บ้าน น้องไพเองก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันหมด มีทุกคนบอกว่าเจ๊หมื่นทำไมอ้วนจังเลย คำเหมินบอกไม่ได้อ้วนแม่แม่แค่ตุ้ยหนุย จำมั่มเฉยๆ ปีใหม่เงียบเนาะควานโต้ง เงียบมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็มีหมู่บ้านเยอะพอสมควรนะคะแม่แม่แต่ไม่มีใครอยู่บ้าน คุณน้าบอกว่าไปฝั่งขวาไปฝั่งขวาถึงจะมีผู้คน <laughs> เอาไปเราก็จะเดินตามคุณน้านะคะคุณน้าบอกว่าให้เลี้ยวขวานะคะเผื่อจะเจอผู้คนนะคะ โอ้มีคุณน้ามาบอกทางเราแล้วนะคะ ว่าให้เลี้ยวขวานะคะ นี่นะคะไม่ใช่ว่าจะไม่มีหมู่บ้านนะคะ
มาครับแม่มาหามาหา
มาเลยค่ะ นี่นะคะเจอคุณยายนะคะ
สวัสดีค่ะหน่อยเสียงออกบ่มีเสียงบ่เสียงจ้าก่อน
เอากล้วยมา
เสียงไม่ออกแล้วดังๆเสียงหน่อย
โอ้ยเหนื่อย <laughs> โอ้ย
โอ้เสียงไม่ออก
เสียงไม่ออกแล้ววันนี้นะคะเหนื่อยนะคะขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ อืมนะคะที่เมตตานะคะแม่ นี่คำเหมือนก็อยู่ระหว่างอะไร ระหว่างรอทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านนะคะแม่แม่เพราะว่าน้องไพก็เดินมาเลี้ยวขวาเหมือนที่คุณน้าบอกเนาะควันโต้ง เราก็ได้มาเจอคุณยายนะคะคุณยายก็ถามว่าทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านกี่คะแนนอะไรประมาณนี้นะคะน้องไพก็ได้เคลียร์แล้วว่าประมาณกี่คะแนนก็ได้บอกคุณยายว่ามีอะไรบ้างก็บอกว่ามีดอกไม้มีเทียนแล้วก็มีค่าครูค่าคายนะคะ คำหมื่นเป็นยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
เอา
เดี๋ยวเราไปถามเจ๊อ้วนกันไกลๆนะคะ คำหมื่นเหนื่อยไหมอ้าปากทำไมน้องไพไม่มีอะไรป้อน
เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่รู้เสียงไม่ออกแล้วครับผม
วันนี้เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่รู้นะคะไม่มีเสียงเลย อืม
สงสัยสงสัยกินของหวานเยอะ
อ้าปากทำอะไร
ทำให้ คอแห้ง
อืมวันนี้ไม่ได้ทานเลยของหวานอ่ะ
ไม่กินทุกวันกินอ้อยไง
อืม
เสียงหน่อยเสียง
จ้าก่อนไม่แล้วไม่มีอารมณ์แล้ววันนี้ คำเหมินบอก เสียงแหบไม่มีเลยนะคะแม่แม่เสียงหาย เหนื่อยทั้งควานเหนื่อยทั้งช้างเลยนะคะแม่แม่วันนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปพักนะคะแม่แม่แล้วค่อยตอนเย็นเราค่อยสู้กันใหม่พักผ่อนเอาแรงเนาะคำหมื่นเนาะ แก้มไม่ย้วยเลยวันนี้ เสียงร้องคำราม อยากบอกอะไร มีส่งเสียงร้องคำรามด้วยนะคะแม่แม่สงสัยอยากบอกแม่แม่หรือเปล่าเนาะบอกอะไรบอกพูดวะถ้าคำหมื่นพูดได้ พูด <laughs> แกงแก้มย้วยดูสายตาดูดวงตาคำหมื่นหลับตาปีบปีบ
เอออธิษฐานเอาสิ่งดีๆครับผมจะไปบอกเพื่อนให้หรอก
นี่นะคะคุณยายก็ทำพิธีนะคะแม่แม่ขอโชคขอหมานจากพญาช้างนะคะคุณยายบอกว่าเชิญ่
ขอพรขอพร อาถูกมาพี่ครับมัน
สัตว์ใหญ่เข้าบ้านนะคะแม่แม่ อืม อืม
สาธุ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 นะเจ้าพ่อประกำแม่ประกำกระไรบัดนี้เพื่อจะสร้างหดน้ำมนต์บ้านหดน้ำมนต์เฮียนให้หมดทุกข์ให้หมดสุขให้หมดโรคให้หมดภัยหมดขี้เดียดจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าออกไปเด้อให้สุขให้หมานลำลำรวยๆได้เพิ่งพึ่งขอพึ่งบุญบารมีพญาสัตว์ใหญ่ได้อสาธุปีนี้ปีหกเจ็ดได้บัดนี้
อืม
ให้คุณแม่ครอบครัวคุณแม่ให้ลำให้รวยได้บัดนี้เพิ่นให้ขอโศกนำ
อืม
ขอโศกขอหมานำครับ
หลังแรกนะคะแม่แม่วันนี้นะคะคำหมื่นเพิ่งได้ทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านเป็นหลังแรกเลยนะคะ
มาละมายายมามา มายายมาสิพาเราต้องสร้างก่อนมามารับสวบปีใหม่
เราจะพา ให้คุณยายลอดท้องคำหมื่นก่อนนะคะ
ยางมันกดผมได้บ่เป็นหยังดอกยาย
อืมอืม
บ่ต้องฝ่าตามทอนอะไรก็บ่เป็นหยังได้ยายเด้อเด้อ ข้านเอาก็ได้ครับรถหนึ่งแคบแล้วข้านเอากัน เออบ่ต้องยากดอกบ่ต้องเป็นหยังเออจับรถจับรถเออ สามรอบสามรอบ
สามรอบนะคะพาคุณยายลอดสามรอบ
เออบ้านนี้พุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าภูผาอยู่กลางฟ้าปังอยู่เจ้าพระเจ้าอยู่หัว พุทโธพุทธจำจัดออกไปเสียหน้ามุทนจะเข้ามาใกล้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเดียดจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าออกไป ให้คุณแม่ครอบครัวคุณแม่นี่มีโชคมีหมานลำลำรวยๆเด้อบ้านนี้เงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านเข้าเงี้ย ให้ดวงเฮงตลอดปีให้ดวงดีตลอดไปได้อบ้าน นะมาตะนะนะโมพุทธายะเรียบร้อยแล้วครับบ้าน
ลอดเสร็จแล้วนะคะ
นั่งหน้าบ้านได้
สี่มือทักเปล่า นานโดนดู ตัก
ตักเบาสูง
สูง
เอ
อืม
อบัดนี้พุทโธอยู่หลังทำบังอยู่หน้าผู้ขายอยู่กับพระปายอยู่กับพระเจ้าอยู่นะ
ตักมึงไปมึงคิด เดินไปอีกเออตักสูง
พุทโธพุทธจับจัดออกไปเสนาตักแล้ว
ตักเบาอีกทีนึง
ตักเท่านึง
สูง
เบาสูง
เออ
จ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เอาอีกเทื่อมึงแถมมึง
ไอ้เจ๊เทียแถมให้ย่ายนะเอา
สูงเอา ใส่ตัวนึง
ไป
อืม
ตัก เอาถึงยายมึงตักเข้าสูง
ตักแล้วตัก เอาเอาตักตักตัก
ตักเลยตัก
อืม
เอาสูง
ตักตักตักกันถึงย่าย
สูง
เอาสูงเอ
เอ
เออ
อย่าย
อ
เอา
บ่ถึงย่ายบ่ถึง
ปัดเป่าสิ่งใดไม่ดีปัดเป่าออกไปต่อไปนี้คำเหมือนจะทำพิธีเ
เอาแล้วเดี๋ยวไป ขอเนี่ยคนแม่เอาเคาะ
เอาคอยเงี้ยในสร้างอันพญาคุณแม่ได้เด้อ
จิมบ้านนะคะเคาะเสาบ้านนะคะ
โบสูง
ให้โศกให้มานเด้อค่ะเด้
สูงบนสูงเคาะดีๆเคาะ
อให้คุณยายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
เออให้คุณยาย แม่ลำลำรวยๆเด้อให้เงินแสนให้เงินล้าน
บารมีมาเจิมบ้านเจิม เรือนให้กับคุณยายแล้วนะคะคำหมื่นนะคะแม่แม่
เคาะก่อนเคาะ เคาะดีเคาะ บนสูงเคาะ
โอ
บ้ น เออ
เคาะดีๆเคาะ
อืม
เออมัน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 เฮ็ดลังนี่
เคาะเออเคาะเออเคาะดิ
อื
เออมันเด้
เออแห้งเคาะ
ม
อคอแห้งคอแห้งเออนั่นละเออ
เอ อเสียงดัง
อืม
เดี๋ยวเสียง
โอ้ยวันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะคะแม่แม่นี่นะคะก็เป็นพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณยายด้วยนะคะที่
จ้า ลำรวยลำรวย ยาปัจจัยครับ
มีความศรัทธาในเนาะ
นี่เด้อฝากผูกแขนไว้ให้ลูกให้หลานผูกอะไรก็ได้ย่ายผูกไว้ลูกหลาน
คำหมื่นนะคะแม่แม่แล้วก็ ช้างแล้วก็ควานช้างของเรานะคะเพราะว่าวันนี้เป็นหลังแรกเลยนะคะที่ได้ทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านนะคะ
ม้วนสร้างเลยไว้แต่หดใส่รถใส่เรียกอะไรเด้อย่ายเด้อนี่ เพิ่นให้ซ้ำหันละเพิ่นได้ซ้ำหัน
อืมนะคะ
มามามาเพิ่นขอหน่อยเพิ่นให้หน่อยแต่เพิ่นว่า
อืม เข้ามาในซอยเลี้ยวขวาแล้วก็คงจะหมานเหมือนที่คุณน้าบอกนะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้การทำงานของเรานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องพลอยเองก็ต้องขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ